โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชม ทุกคนกันด้วยเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวชุด สิทธิ์ขั้นสูงนะครับ ซีซั่น สามสิบ นะครับผม เป็นสิทธิ์ขั้นสูงเกี่ยวกับฮิปฮอปนะครับ นี่ เดี๋ยวพาไปชมกัน สิทธิ์ขั้นสูงเกี่ยวกับฮิปฮอปนี่ก็จะน่าจะเป็น นี่นะครับ อันนี้เป็นตัวผู้หญิงนะครับ ผมก็มีหมดแล้ว นี่นะครับ โดยรวมๆนะครับ ฮิปฮอปโอเค เสื้อก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้จะเป็นกางเกงนะ เท่นะครับกางเกง รองเท้า แล้วก็หมวกนะครับ มีไฟวิบวับวิบวับด้วยนะครับ เอาแล้วลองใส่ครบเซตดูนะ โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ โอเค ไปละ บ๊ายบาย